ท่า Band Adduction นะคะท่านี้นะคะจะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะ วิธีเล่นนะคะเราก็หาเสานะคะสำหรับผูกแบนผูกเป็นวงกลมนะคะ นี่นะคะผูกแบนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดขาเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ขาเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าจะให้ง่ายขึ้นควรจะมีเสานะคะสำหรับจับนะคะ มันจะได้เกร็งตัวง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีเล่นนะคะ คือเตะขาออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ นับหนึ่ง มานะคะ นับสองนี่นะคะ ก็คือจะโฟกัสที่ขาด้านในนะคะ แล้วก็ขาจะต้องตรงตลอดเวลานะคะ ท่านี้นะคะก็แนะนำทำเซตละ 8-12 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำด้วยกันทั้งหมด 3-4 เซตค่ะ